สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีทีดีทีเด็ดในส่วนบนอย่างเดียวนะคะ เป็นตัวเลขที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปพิจารณานะคะ ประกอบการตัดสินใจในการลดต้นทุนสะดอกคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะก็เลยจะเป็นแนวทางนะคะ ในส่วนเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ บนอย่างเดียว8-9 งวด 10 งวดแล้วยังบ่พลาดอยู่นะคะ ตั้งแต่มานำเสนอทางช่องบุญนำโชคเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเอาใจ FC ที่อยากได้ตัวเลขนะคะ ไปช่วยลดต้นทุนในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากนำแน่นะคะ ฝากให้ FC นะคะช่วยกดไลค์นะคะ ช่วยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ได้ให้กำลังใจเซียนส่อง และก็ให้กำลังใจพ่อร้อยเอ็ดนำนะคะ และกับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละมือนะคะ คลิปนี้นะคะฝากด้วยนะคะ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังตั้งใจดูดีๆนะคะ แล้วกาผู้ใดนะคะ สะดวกคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันแน่ เป็นจังใดนะคะ เบิ่งตัวเลขของพ่อร้อยเอ็ดงวดนี้แล้ว เป็นตาเอาอยู่บอหรือเอียงจังใดนะคะ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันด้วยนะคะเว้าถึงนะคะ แนวทางเลขดับบนเนาะของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ งวดวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมาก็ช่วยเราประหยัดงบได้อีกเหมือนเดิมนะคะก็คือเว้าถึงเนาะฝีมือของพ่อนี่บ่ธรรมดานะคะ สมอยู่นะคะ ที่แรกนะคะพ่อร้อยเอ็ดเอาแนวทางนี่ละดับบนนี่ละมาฝากมาตอนเฮาตาที่แรกนะคะ รวมๆแล้วนับเอาตั้งแต่เอามาปล่อยทางช่องบุญนำโชคนี่เนาะน่าจะมี9ถึง10 งวดได้นะคะ ก็คือเอาอยู่มาตลอดเลยคุณพ่อคุณแม่10 หางบอกเลยว่าโตเลขที่ปล่อยมาในแต่ละงวด มีแต่โตเป็นแต่คือ แต่พ่อร้อยเอ็ดก็ดับอยู่นะคะเอานี่งวดที่ผ่านมาเด้อจ้ะนี่สำหรับงวด 16 กันยานะคะพ่อให้มากก็มี 0110 2992 3883 4774 5665 ดับบนอย่างเดียวนะคะ ผลปรากฏว่าเลขรางวัลที่1เนาะ2ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือเลขออก 62 นะคะ ในนี้ก็ไม่มี 62 แสดงว่าเอาอยู่ช่วยประหยัดงบนะคะ นี่ละ FC ที่ได้ติดตามมาที่เพิ่นมักในส่วนเลขดับนะคะ เลขบ่น่าลงทุนนี่เพิ่นกะจับตามองนะคะ ในส่วนแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ 10 หางบน 10 หางล่าง 10 หางนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะคุณพ่อคุณแม่ ซอยเฮาได้หลายคักนะคะ บาดที่นี่งวดนี้ 1 ตุลาคม 2567 เซียนส่องมีแนวสิเว้าสู่ฟังนะคะ แต่ก่อนสิเว้าสู่ฟัง ขอพักเบรกโฆษณาจักหน่อยนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนจักหน่อย สำหรับผู้ใดนะคะกำลังมองหาโตซอยดีๆ เนาะ เพื่ออยากให้ผิวหน้าเฮานี่ เบิ่งงามขึ้น เบิ่งมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ ครีมตัวนี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ครีมหน้าใสของเฮานี่ละ ที่เซียนส่องเอามานำเสนอ เอามาบอกต่อ FC ทุกมื้อทุกคลิปนี่ มันใช้ดีอีหลีคุณพ่อคุณแม่ ใช้ดีบอกต่อนะคะ บ่แม่นแต่เซียนส่องใช้แล้วเห็นผล FC คุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นสั่งไป เพิ่นก็เห็นผล แถมยังแนะนำให้หมู่มาใช้นำอีกนะคะ ตอนนี้มีแต่ผู้งามๆ จากอายุ 70 ลดเหลือ 50 ปีว่าซั่น โอ้ย เซียนส่องฟังแล้วคือ แล้วแต่เพิ่นอีหลีเนาะ แล้วแต่บางคนนะคะ บางคนก็เห็นผลลัพธ์แบบมากๆ นะคะ บางคนก็เห็นผลลัพธ์อยู่แต่อาจสิช้าแน่นะคะ เพราะว่าเฮ็ดงานกลางแจ้งนะคะ แต่รับประกันเลย เห็นผลทุกคนนะคะ ซอยเรื่องหยังแน่ติบอก ซอยเรื่องฝ้าค่ะ เรื่องกระ เรื่องจุดด่างดำ เรื่องสิวนี่ สี่โตนี่คือสี่โตหลักเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำคนเป็นสิวแล้วนะคะ ผู้ใดมีหน้าหมองคล้ำ ผู้ใดหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง หน้าบ่มีสีมีนวล หน้าบ่มีความชุ่มชื่นนะคะ หน้าเป็นขุยๆ พงๆ นะคะ โตนี่ก็ซอยได้ดีเลยคุณพ่อคุณแม่ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2 กระปุกขึ้นไปนะคะ บอกเลยว่าเฮาสิสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเองนะคะ แต่อยากให้เพิ่มความมั่นใจ อยากให้มีหมู่ถามหมู่ทักหมู่ท้วง มันแม่นบ่ หน้าเฮามันขาวขึ้นบ่ หรือเฮาคิดไปเองนะคะ มีผู้มาถามแน่นะ พอให้มั่นใจแน่ บอกเลยคุณพ่อคุณแม่ สี่กระปุกขึ้นไปนะคะ บางท่านบางคนใช้ยังบ่ทันได้เบิดฮอดสี่กระปุก ก็มีหมู่มาถามแล้วนะคะ หน้าเบิ่งขาวๆ ขึ้น หน้าเบิ่งแบบสดใสสดชื่นขึ้นนะคะ พอหน้าเฮาสดใสสดชื่นขึ้น คุณพ่อคุณแม่ มันเบิ่งเด็กลงนะคะ ดูอายุแบบย่นอายุลงแบบกะทันหันเลยนะคะ หมู่ถามหมู่ทัก โอ้ย ไปเข้าคลินิกในส่วนไปนำแน่ว่าซั่น คุณแม่เพิ่นบอกว่า ข้อยบ่ได้เข้าคลินิกติ ครีมตัวนี้ข้อยซื้อนำเซียนส่องมานี่ ข้อยเบิ่งคลิปเพิ่นนี่ ข้อยก็เลยลองซื้อมาใช้ ฝ้ากระจ่างลง หน้าขาวจูนพูนอยู่ คุณพ่อคุณแม่คะ ผู้ใดอยากลอง ผู้ใดอยากได้นะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ที่เซียนส่องลงไว้นี่ละ อยากให้ทุกคนได้ลองอีหลีนะคะ มันใช้ดีแฮงอีหลีเนาะ 094-029-2674 นะคะ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกัน ผู้ใดมีไลน์แอดใส่เบอร์นี้เข้าไป สิขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชค 3 ให้ทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะไปส่งรายละเอียดให้ นี่ วังหันติ้งมาวังหัน คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ โทรมาสั่งมื้อเช้านี้นะคะ บอกว่าจัดมาเลย 6 กระปุกว่าซั่น โอนมาแล้วนะคะ แล้วก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์เนาะ ผู้ใดที่จะสั่งนะคะ เซียนส่องบ่มีปลายทางเด้อคุณพ่อคุณแม่ ให้ FC นะคะ ที่อยากจะลองที่อยากจะสั่งนี่ก็คือ ให้มั่นใจในเซียนส่องก่อนนะคะ แล้วก็ให้สะดวกคอยติดต่อมาก็ได้นะคะ เซียนส่องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ในความบ่สะดวกนะคะ มีแต่แบบ อ โอ น นะคะ แต่การันตีรับประกันเลยนะคะ พอสั่งซื้อปุ๊บนะคะ 2-3 วันได้รับของถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะ เซียนส่องเอาเจ้าของนี่ละเป็นประกันเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่นะคะ อ่ะ เข้าสู่แนวทางตัวเลข ตัวเลขว่าซั่น เอ้ย เว้าผิดเว้าถูกแล้วเซียนส่อง ตัวเลขนะคะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ด คลิปนี้ บนอย่างเดียวนะคะ สำหรับพ่อร้อยเอ็ดเนาะ ดับบนนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ FC เบิ่งโตเลขแล้วกะสิคุ้นๆ อยู่นะคะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะคะ ให้เซียนส่องอ่านสู่ FC ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะ หรือว่าสายตาบ่ดีนะคะ ให้ฟังก่อน สำหรับงวดนี้นะคะ 1 ตุลาคม 2567 พ่อร้อยเอ็ดนะคะ ให้ตัวดับนะคะ 10 หางเหมือนเดิม ก็มีเลข 2112 0330 9449 8558 7667 ค่ะ 10 หางนี้นะคะ ดับบนอย่างเดียวนะคะ FC ที่ได้เบิ่งดับล่างไปแล้วกะสิ เอ้า มันโตเก่าโตเดียวกันตัวนี้ว่าซั่น แม่นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้นะคะ ลงตัวเดียวกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ ในส่วนแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดนะคะ ก็คือเลขชุดนี้นะคะ ดับทั้งบนทั้งล่าง เหมือนกันนะคะ เฮ็ดออกมาแล้วได้โตเดียวกันเลยนะคะ พ่อร้อยเอ็ดกำชับมานะคะ ลองเบิ่งนะคะ งวดนี้กะคิดว่าความมั่นใจนี่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วล่ะ บ่ต้องถามเลยนะคะ พ่อเพิ่นกะได้สูตรนี่ละ สูตรที่เพิ่นมีนี่ละ ที่เพิ่นเฮ็ดนี่ละ เอาไปซอยประหยัดงบในส่วนโตเพิ่นคือกันนะคะ พ่อว่า เอ้า ถ้าผู้ใดเบิ่งตัวเลขเนาะ มีคำฝากมาบอกแน่นะคะ ถ้าผู้ใดเบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ รู้สึกว่า โอ้ย คือสิเอาบ่อยู่ดอก เทิงฝันได้คักแน่อิหยังสินะ ฝันได้คักได้แน่ โอ้ย งวดนี้คือสิเอาบ่อยู่อิหยังสินะ พ่อก็ฝากเตือนแน่นะคะ ติดไว้จักหน่อย อย่าติดหลายเลยเด้อนะคะ พ่อฝากมานะคะ เพราะว่าค่อนข้างนะคะ สูตรของพ่อนี่ คือเดินยาวยังบ่ทันได้มีหลุดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือตามที่สัมภาษณ์พ่อมาเนาะ พ่อบอกว่าสูตรนี้นะคะ แฮ่งดับบนเนี่ย ยังไม่หลุดเลย 30-40 ปียังบ่หลุดจักเทื่อนะคะ พ่อก็ได้แนวทางนี้ล่ะมาซอยประหยัดงบเจ้าของคือกันนะคะ เพราะฉะนั้น FC ที่เบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ คิดว่ามีโตมักในใจกะ พ่อว่าอยากให้ติดไว้นี่เล็กน้อยๆ อย่าใส่หลายหลายเด้อ ว่าซั่นเด้ พ่อมั่นใจแฮงนะคะ ว่างวดนี้นะคะ บ่แม่นงวดนี้ดอก ทุกงวดนั่นล่ะ ตัวเลขพ่อนี่เอาอยู่แน่นอนประมาณนั้นเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราอยู่ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้า FC เบิ่งตัวเลขแล้วนะคะ คิดว่าจะเอาอยู่ ก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เอาไปซอยประหยัดงบ แต่ถ้าไผเบิ่งแล้วนะคะ โอ้ย ฝันได้คักบัดนี้นะคะ คือสิบ่พลาดดอกว่าซั่น ก็ไปหยิบไปจับได้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เบิดนะคะ ตัวเลขมีทั้งเข้า มีทั้งหลุด มีทั้งเอาอยู่ มีทั้งเอาไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ยังบอกบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตคุณพ่อคุณแม่ พุ้น หลัง 4 โมงแลงของวันที่ 1 ตุลานะคะ จะบอกได้ทันทีว่าเลขชุดนี้จะเอาอยู่อีกบ่นะคะ ก็คอยมาลุ้นกันเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ คลิปนี้ชัดเจนแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามไว้เนาะ มื้อนี้นะคะ จะโทรสัมภาษณ์นะคะ ปู่ซุ่มเงียบให้นะคะ นัดกันแล้วเนาะ มื้อนี้นะคะ รู้กันนะคะ ว่าแนวทางของปู่ซุ่มเงียบจะเป็นตัวใด เลขดับจะเป็นตัวใดนะคะ เดี๋ยวฟังในบทสัมภาษณ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแนวทางอีกหลายแนวทางนะคะ ที่เซียนส่องจะต้องเอามานำเสนอ เพราะว่าสิเป็นเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวปล่อยออกมาแล้วนะคะ ตัววิ่งนี่ โอ้ย จับตามองให้ดีๆ คุณพ่อคุณแม่ แทบบ่พลาด พลาดยากแฮงนะคะ ติดตามชมว่างวดนี้จะฟันตัวไหนเนาะ อ่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ